สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลนะครับ อันนี้อยู่กับทีมงาน ดินด่วนสายล่องนะครับ ดูเจ้าโรโบคอปครับ ถอดใส่สระครับวันนี้ มาดูรถแต่ละคันนะครับมี นับตั้งแต่115ยันถึง200กว่านะครับ รถคันนี้ออกจากอู่ปัญญานะครับ เป็น210นะครับ เครื่อง 4HK เดิมๆจากอูครับสภาพนี้ ไม่ได้แต่งอะไรมากมายครับ กับเจ้าฮิตาชิ EX 120 รุ่น 2 นะครับ คันนี้ก็ระบบไฟฟ้าเต็มครับ ที่ทำงานนี้เป็นโหมด E นะครับ ใช้โหมด E ทำงานนะครับ ประหยัดน้ำมันครับ สระลูกนี้ก็ประมาณไร่ ประมาณเกือบ2ไร่ครับเกือบ2ไร่นะครับ น่าจะประมาณไร่3งานได้ครับ อัดเต็มกล่องครับ ส่วนรถขายกับข้าวก็ จอดครับรถบริษัท โอเคน่าจะปล่อยแล้วครับนี่ แก้ว ปล่อยแล้วครับ แต่ไม่มีครับกำลังสั่งแต่ลมไฟฟ้าครับมาใส่ฮิตาชิคันนี้ โอ้สบายแก้ว ขึ้นไปนั้นก็เนินอีกนะครับเป็นเนินอีกนะครับ อ่ะ รอรถก็ไปดูมาดู รถขายกับข้าวครับ นี่ก็ว่า จะเปลี่ยนบังฝุ่นใหม่อยู่นะครับ บังฝุ่นเก่าแล้วว่าจะเปลี่ยนออกครับ แต่ก็มีเจ้าของแล้วครับคันนี้ไอ้บังฝุ่นผืนนี้มีเจ้าของแล้วรอที่จะถอดแค่นั้นเองนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น115ครับ นี่ไปเอามาใหม่นะครับรถเทรลเลอร์ เป็นเครื่อง 6BG1 ครับ175เพลาเดียวนะครับ ไปเอามาได้อาทิตย์หนึ่ง นะครับ คันนี้โอ้วิ่ง ใครที่ได้เคยได้ดูไลฟ์สดผมใน Facebook อ่ะ โอ้เร็วจัดครับคันนี้สุดจัดครับ ตอนนี้ก็ติดต่อไปทาง ช่างโต้งครับทางมะลิวันเทอร์โบแล้วนะครับ คันนี้ ให้มาติดเทอร์โบแล้วครับ คันนี้จะให้มาติดเทอร์โบนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 6BG1 ผมจะลง HX40 นะครับ ถ้าจะลง 50 โบมันใหญ่เกินเดี๋ยวกลัวข้อเหวี่ยงขาดนะครับ ลงเป็น HX40 นะครับ น่าจะใช้โข่งเบอร์ 70 นะครับตัวนี้น่าจะ match กันพอดี HX40 โข่งเบอร์ 70 โอ้สุดจัด รับรอง ก็ อันดับแรกนะครับที่ผมจะทำก็คือขากระจกนะครับผมจะทำขากระจกก่อนอันดับแรกแล้วก็จะสั่งซื้อกันชน แล้วก็ด้านหน้าเลสมาใส่นะครับอันดับแรกล็อตแรกนะครับ เก็บตังค์ได้อีกก็ค่อยเป็นไปครับแต่งทีละนิดครับ เสือนอนกิน ไอ้นี่ก็เริ่มเป็นเสือนอนกินแล้วครับนี่รถขายกับข้าวนี่ไม่วิ่งงานอะไรเลยนี่ หาลูกน้องไม่ได้ครับ อันนี้ก็5 โมงเย็นกว่าแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย